ก็สวัสดีครับผมวันอาทิตย์ 17 กันยายน 2566นะผมวันนี้ก็นัดเข้ามาผมเป็น Honda Brio นะครับตัว 5 ประตูนะ Brio ตัว 5 ประตูนะ กระจกเดิมก็จะเป็น ตัวนี้นะครับมีแค่ปรับไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับไฟเลี้ยวก็ไม่มีนะนี่ก็ลูกค้าก็มีติดกล้องมาด้วยนะครับโอเค ข้างขวานี้รู้สึกว่าจะ หักมาด้วยนะ หักมา กล้องมีกล้องก็เช็คดูเรียบร้อยผมก็ใช้ได้อยู่ปกตินะครับสวิตช์เดิม โอเคอันนี้ก็จะเปลี่ยนใส่กระจกของBRV แล้วก็ Mobilio นะใส่กันได้นะครับโอเคนี่กระจกก็อยู่นี่ผมยังไม่ได้ประกอบนะครับต้อง รอย้ายกล้องนะรอย้ายกล้องค่อยจะประกอบนะก็มีขา เป็นยางรอง นะ ชุดสายไฟสวิตช์นะผมสวิตช์ก็จะเตรียมเปลี่ยนจะเลน ซับล่างแล้วก็ตัว ลา กระจกแล้วก็ฝาครอบนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมก็จะ รีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม Honda Brio นะตัว 5 ประตูนะเปลี่ยนใส่กระจกมองข้างนะของ BRV นะของ Mobilio นะครับกระจกมองข้างก็สามารถใส่กันได้นะ นี่ก็ทำเป็นพับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับล็อกรถปลดล็อกรถนะ นี่ปลดล็อกกระจกออกกลางออกนะครับ สวยเลยนะครับ กล้องก็ทำการย้ายให้เรียบร้อยนะ โอเค ข้างขวานะครับ
ชาลีพุทธนะครับที่เข้ามาอยู่ใน
ก็ย้ายกล้องให้
ของเรานะครับเป็นสัปดาห์แรกด้วยนะฮะในอันดับที่ 39 นั่นเองกับ Lipstick นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับอันดับที่ 40 ตกลงมาจาก 39 ครับ Boys Alliance Tattoo นะฮะ Pink Panther แล้วก็ Ice Spice นะครับเพลงนี้
อันนี้ก็กระจกเดิมนะผมที่ถอดออกมา ข้างขวานะที่มันหัก โอเค สวิตช์เก่า จะ
เราอยู่เราวน เลยทีเดียวนะครับสวัสดีครับเลสเตอร์อยู่กับผมนะดีเจไบรท์
ปลดล็อกนะกระจกก็กลางออกเลยครับ
Wi-Fi
กล้องก็เริ่มทำงานนะ ครับผมโอเคกล้องก็ทำงานปกตินะอันนี้เป็นสวิตช์ที่ผมที่เปลี่ยนเข้าไปให้นะก็สามารถกดพับ จากข้างในรถนะ ซ้าย เลี้ยวโอเค ทางขวา โอเคผมก็เรียบร้อยนะปรับเลนกระจกนะครับ โอเคเรียบร้อย
ตกลงมาจาก 31ครับกับ ที่ The Best Lyrics Story นะครับ 31ก็ตกลงมา
ล็อกรถนะครับก็กระจกก็พับเก็บให้เลยสะดวกสบายแน่นอนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม Honda Brio ตัว5ประตูนะเปลี่ยนกระจกมองข้างนะพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวครับผมใส่ของ B ของ Mobilio นะครับ B อะไรจำลืมแล้วนะครับแต่ มาใส่กันได้ก็ติดต่อได้ครับช่างตอบเหมือนเดิม ก็ยินดีให้บริการผมไม่สะดวกมาก็มีบริการนอกสถานที่นะครับผมนี่ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ